การขยายพันธุ์และก็การดูแลบำรุงรักษาเอื้องสายโอโนมานูครับ วันนี้ผมจะพาไปดูเอื้องสายโอโนมานูที่บานเต็มที่เลยครับที่บ้านของหมวดรุ่งที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัด Cholburi ครับ เอื้องสายโอโนมานูนี่ก็เป็นเอื้องสายพื้นเมืองของประเทศฟิลิปปินส์ครับ เอื้องสายโอโน่เนี่ยนะครับก็จะเบ่งบานในประเทศไทยเนี่ยประมาณเดือนกุมภามีนาคมของทุกๆปีออกดอกปีละหนึ่งครั้งเป็นเอื้องสายที่มีสีชมพูอ่อนๆแล้วก็ดอกใหญ่แน่นดกนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลยทีเดียวนะครับเอื้องสายโอโนมานูนี่นะครับเรียกเต็มๆว่าโอโนมานูแต่ส่วนใหญ่คนไทยก็จะเรียกว่าเอื้องสายโอโนเอื้องสายโอโนหรือเอื้องสายหลวงฟิลิปปินส์ครับ เมื่อดอกบานแล้วเนี่ยก็จะบานทนประมาณเกือบเดือนเลยนะครับ ช่วงออกดอกหรือช่วงที่ดอกบานเนี่ยอย่าลดน้ำโดนดอกเลยนะครับจะทำให้ดอกโรยเร็วเพราะนั้นถ้าทิ้งไว้ไม่ต้องรดน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะบานทนแล้วก็มีกลิ่นหอมเย้ายวนทั่วบริเวณไปหมดเลยนะครับ ที่บ้านของหมวดรุ่งวีขำเนี่ยนะครับก็จะปลูกแต่เอื้องสายโอโน่เท่านั้นเลยแล้ว หมวดรุ่งก็ได้ทำเป็นเหมือน กระโปรงนะครับปลูกแบบให้มันห้อยสายลงมาเนี่ยนะครับก่อนที่มันจะมีดอกประมาณเดือนธันวาคมเนี่ยเอื้องสายโอโน่ก็จะทิ้งใบจนเหลือแต่ลำต้นเปล่าๆแล้วก็เริ่มแทงดอกออกมาทุกๆข้อนะครับเพราะนั้นช่วงปลายฝนเนี่ยนะครับก็ต้อง งดการรดน้ำหรือรดน้ำให้มีความถี่น้อยลงเอื้องสายโอโน่ก็จะออกดอกพรั่งพรูเอื้องสายโอโน่เนี่ยสามารถที่จะปลูกได้ทั่วประเทศไทยเลยครับไม่ว่าจะภาคไหนของประเทศก็ปลูกได้ออกดอกดีครับเพราะมันเป็น เอื้องสายหลวงเขตร้อน จะแตกต่างจากสายหลวงไทยสายหลวงลาวนะครับดอกจะใหญ่กลีบตรงปากดอกจะมีสีม่วงเข้มครับส่วนกลีบดอกจะเป็นสีชมพูอ่อน เอื้องสายโอโน่นี่นะครับถ้าเราเลี้ยงแล้วก็บำรุงรักษาให้ปุ๋ยดีๆเนี่ยนะครับมันจะมีความยาวถึง2เมตรกว่าเลยทีเดียวนะครับถือว่ามันเป็นเอื้องสายที่มียาวมันยาวมากเลยนะครับ นี่นะครับนี่อันนี้ก็สายยาวประมาณเมตรกว่าขึ้นทุกสายเลยครับ การปลูกเนี่ยปลูกใส่ตะกร้า หรือ หมวดรุ่งเขาจะใช้เนี่ยนะครับไอ้ถุงที่ใส่ผลไม้เนี่ยนะครับมาใส่เครื่องปลูกเข้าไปข้างในแล้วก็เอาตะเกียงของเอื้องสายเนี่ยมาเสียบเสียบเสียบไว้จะใส่ตะกร้าก็ได้นะครับแล้วก็ใส่พวกขี้วัวแล้วก็เปลือกไม้สับ มะพร้าวสับด้วยครับ
ใช่ค่ะ
พี่ดาก็มีความรู้เรื่องกล้วยไม้พอๆกับหมวดรุ่งเลย
ค่ะนิดนึงไม่พอๆกันนิดนึง
เอาเป็นว่าไม่มีความรู้
ค่ะ
ทีนี้
รากมันเดินเดินแล้วนะเพราะว่ารากมันจะเดินเร็วมากเพราะถ้าเกิดว่ามันได้ปุ๋ย รากมันก็จะเกาะ ไอ้อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยค่ะ มันก็จะเกาะแล้ว
ครับ
โดยรวมๆหน้าเอาประมาณรวมๆไม่ค่อยรวมๆเดี๋ยวประมาณสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
ประมาณสักเดือนครับอันนี้คือใช่ไหมพี่ดาอันนี้คือ
ค่ะ ใช่ค่ะไอตัวนี้แหละที่เราเอาไปขยายพันธุ์ เนี่ยค่ะไอตัวหน่อนี่แหละค่ะที่เราไปขยายพันธุ์เราต้องรอจากตัวเนี้ยค่ะที่ไปขยายพันธุ์ต่อนะคะตัวเนี้ยค่ะ
คือก้านไหนที่มันไม่มีดอกใช่ไหมพี่ดามันก็จะออกมาเป็นต้นแบบนี้ใช่ไหมพี่ดา
ค่ะคือดอกมันจะร่วงหมดแล้วมันถึงจะออกหน่อ
อ๋อมันจะมีหน่อ
ต้อง ใช่มันต้องให้รอมันดอกไอหน่อไอดอกมันออกหล่นหมดแล้วมันถึงจะออกหน่อ ต้องลองรอมันพักหนึ่งค่ะมันถึงจะออก
มันจะออกหน่อมาทีหลังหลังจากที่ดอกมันร่วงไปแล้วมันก็จะออกตามก้านวัสดุเริ่มต้นเลยที่เราใช้ปลูกพี่ดาในการขยายพันธุ์
ใช่ค่ะ วัสดุใช่ อ่าก็มีขุยมะพร้าวแต่ต้องสับละเอียดนะคะตัวนี้ต้องสับละเอียด
ก็คือเอาเปลือกมะพร้าวเนี่ย
ละเอียด ค่ะขุยมะพร้าว
สับโดยละเอียดอันที่หนึ่งละ
ค่ะเปลือกในมันเนี้ยค่ะเปลือกใน
เปลือกในมาสับละเอียดอั
ค่ะสับละเอียด
นที่สองที่พี่ดาใช้ก็คือ
อันนี้คือขี้เลื่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับก็คือขี้เลื่อย
อันนี้ ค่ะอันนี้คือขี้เลื่อย ขี้เลื่อยที่ผสมไปกับกากมะพร้าวขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ขี้เลื่อยอันที่สองคืออันนี้
สามก็คือ
อันนี้คือเป็นพวกวัสดุไม้ที่มันผุแล้วค่ะเราสับ
คือ ไม้ผุ
ค่ะไม้ผุแล้วเราเอามาขยี้ให้มันเป็นผงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบผสมกันปลูกได้เลยค่ะ นี่พอผสม
นี่ค่ะแล้วเอา
แป๊บหนึ่งแป๊บ
เสร็จแล้วคลุกเข้ากันเลยค่ะวัสดุปลูกอย่างนี้เลยค่ะมาคลุกให้เข้ากันแล้วเราเอาไปใส่ภาชนะที่เราปลูกจะเป็น
เอาทั้งสามอย่าง
ค่ะ
สับแล้วคลุกเข้ากันก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็กลายเป็นวัสดุที่เตรียมปลูกหน่อนั้นก็คือ
ค่ะ
ได้แล้ว
อันนี้ฮะเอามาใส่ในถุงนี่นะฮะเอามาใส่ในถุงแล้วก็เอาหน่อมาเสียบ ครับอันนี้ก็เอาหน่อนั่นมาเสียบเลยมามัดแล้วก็เสียบเข้าไปกับอันนี้แล้วก็รากมันก็จะเริ่มเดิน พี่ดาครับหลังจากที่เราปลูกเครื่องปลูกอะไรลงไปแล้วเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ย เราทำไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเราก็อันดับแรกเราก็ใส่ปุ๋ย รดน้ำ
ใส่ปุ๋ยที่ใส่ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายได้ทั้งสองอย่างเลยขี้วัวกับขี้ควายนะคะ
ใส่ขี้วัวกับขี้ควายแห้ง
ต้องเป็น ใช่ค่ะ ขี้วัวขี้ควายแต่ว่าต้องเป็นขี้วัวขี้ควายทุ่งนะคะ ถ้าพวกขี้วัวเลี้ยงอาหาร
อันนี้คือ อุปกรณ์อันนี้วัสดุอันนี้คือ
เนี่ยค่ะขี้วัวขี้วัว
ขี้วัวแห้ง
ค่ะขี้วัวแห้ง
ขี้วัวตากแห้งแล้วก็เป็นขี้วัวที่ต้องกินหญ้าขี้วัวทุ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขี้วัวเลี้ยงวัวไอ้ที่เขาเลี้ยงตามฟาร์มนี้ใช้ไม่ได้
ค่ะ แล้วเราก็ บี้มันลักษณะอย่างเงี้ย
บีบี
ค่ะ
บีบีคืออันนี้ใส่บ่อยไหมครับ
อย่างต้นเล็กๆเนี่ยเราสักเดือนหนึ่งใส่
เดือนหนึ่งใส่ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง ค่ะเราไม่ต้องใส่เยอะแค่นี้เอง
ใส่ไปแค่นี้นะปริมาณแค่นี้
ค่ะประมาณแค่นี้เองประมาณแค่นี้แหละค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เร็วเราเอาขี้วัวตัวเนี้ยไปแช่น้ำ
อยากให้เร็วก็คือเอาขี้วัวไปแช่น้ำแล้วก็ตักน้ำขี้วัวลด
อ่า แล้วก็ตักน้ำขี้วัวรดได้เลย ค่ะ
ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยวผมต้องกลัวไม่ได้ทำตรงนี้เนี่ยมันถึงได้ไม่งามแบบของ
เนี่ยแหละค่ะมันต้องกินปุ๋ยอย่างเงี้ยแล้วมันถึงจะงาม แต่ถ้าเรา
ต้องใช้ปุ๋ยแบบนี้นะ
ค่ะใช้ปุ๋ย
อ๋อโอเค
คอกอย่างเดียวเลย
ใช้ขี้วัวแห้งหรือใช้ขี้ควายแห้งเป็นขี้ควายทุ่งเนี่ยนะครับค่อยๆเติมลงไปเนี่ยนะครับเอื้องสายโอโน่ก็จะงอกงาม รวดเร็วมากเลยทีเดียวนะครับ บางทีผมก็ใช้สูตรฮอร์โมนไข่ฉีดพ่นไปด้วยนะครับก็จะงามมากเลยนะครับแล้วก็สายมันก็จะยาวแล้วสายมันก็จะอวบเวลามีดอก ลำต้นมันก็จะสะสมอาหารไว้ในลำต้นเวลามีดอกดอกมันก็จะใหญ่แล้วก็แน่นมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่เพิ่งเริ่มปลูกอันนี้ปลูกได้มาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับก็1ปีเนี่ยก็จะให้ดอกแล้วนะครับก็เดี๋ยวประมาณสักธันวาเนี่ย พวก กอต่างๆเหล่านี้ก็จะทิ้งใบเหลือแต่สายไว้แล้วก็จะเริ่มผลิดอกให้เราได้ชมกันละครับ แต่ละกอละกอเนี่ยนะครับก็งอกงามมากเลยนะครับอันนี้หมวดรุ่งก็แขวนไว้ริมถนนเลยนะครับเนี่ย เหมือนสุ่มไก่เหมือนกระโปรงผู้หญิงเลยนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเจริญงอกงามดีมากใบเป็นมันวาวแล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยนะครับเนี่ยก็ ถ้าเป็นโรคก็ต้องระวังพวกเชื้อรามันจะมากับฝนในช่วงที่ฝนตกเยอะๆแล้วฝนตกตอนกลางคืนก็ต้องพ่นยาฆ่าเชื้อราบ้างแต่ว่าถ้าเราดูแลรักษาดีๆเนี่ยนะครับใช้ฮอร์โมนไข่ใช้ขี้วัวต้นมันก็จะแข็งแรงก็ไม่ค่อยป่วยเป็นโรคเท่าไหร่ละครับจะเห็นว่าแต่ละกอเนี่ยนะครับงามแน่นสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเวลาหน้าดอกก็จะเห็นดอกอย่างที่ผมถ่ายให้ดูไปแล้วในตอนต้นนั่นแหละครับสวยงามจริงๆแล้วข้อสำคัญก็คือมันมีกลิ่นหอมมากครับหอมยั่วยวนหอมไปไกลเลยทีเดียวเอื้องสายโอโนมานูครับ ใช้ถุงใส่ผลไม้ซึ่งทำด้วยเชือกไนล่อนเนี่ยนะครับ มันก็จะเหนียวแล้วก็ใส่เครื่องปลูกลงไป แล้วก็เอาไอ้หน่อหรือตะเกียงของเอื้องสายโอโน่เนี่ยมาเสียบเสียบเสียบไว้นะครับ เติมขี้วัวลงไปด้านบนเนี่ยนะครับ มันรากมันก็จะสานไปตามขี้วัวนะแล้วก็เกาะเกี่ยวกัน กากมะพร้าวไอ้ขุยมะพร้าวมันก็จะละลายเป็นปุ๋ยไปหมดนะครับ ต่อไปมันก็จะเหลือแต่รากเกาะเกี่ยวแล้วรากมันก็จะงอกงาม แทงต่อไปเรื่อยๆสานกันจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันเป็นตุ้มเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าการดูแลรักษาเอื้องสายโอโนมานูแบบ วิธีของหมวดรุ่งนะครับ ก็จะได้กล้วยไม้โอโน่ที่มันงามมากเลยทีเดียวครับ จากตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับ แล้วข้อดีก็คือเราผูกเชือกห้อยไว้มันก็จะหมุนไปหมุนมาตามแรงลมนะครับ ก็สวยงามมาก ถึงแม้ว่าในยามที่ช่วงมันยังไม่มีดอกนะครับ เห็นลำต้นของมันก็สวยงามแล้วล่ะครับ ห้อยอยู่เต็มบ้านไปหมดเลยตามใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะขามใต้ต้นมะม่วงเนี่ยนะครับ ก็จะมีแต่ ไอ้เจ้าตุ้มของเอื้องสายโอโน่เนี่ยนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ หมวดรุ่งเขาเลี้ยงไว้เป็น หลักร้อยร้อยตุ้มเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นชายผ้านางสีดานะครับ หมวดรุ่งก็เลี้ยงไว้ด้วย ก็ถือว่า สวยงามทีเดียวนะครับ ชายผ้านางสีดาครับ
เฝ้าครวญคิดจิตหวั่นไหว รักมาพราก
บางกอที่มีอายุนานๆเนี่ยนะครับ กอมันก็จะใหญ่ อันนี้ก็ใส่รางท่อ PVC เรียงไว้นะครับ ก็เป็นรางท่อ PVC เอามาผ่าครึ่ง แล้วก็เอาเครื่องปลูกใส่ลงไป แล้วก็เอาเอื้องสายโอโนมานูเนี่ยนะครับ ก็ไปเสียบเสียบเสียบไว้นะครับ อันนี้ครับ ช่วงที่มันมีดอกจะเห็นว่ามันจะทิ้งใบไปหมดเลย แล้วก็เหลือแต่ดอก ก็จะ งดงามมาก สวยงามจริงๆ ดอกมันจะแน่น มีเกือบทุกข้อของ ลำกล้วยเลยนะครับ ลำกล้วยไม้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเกือบทุกๆช่อเลยนะครับ ก็แน่นแล้วก็สีเหมือนกันหมดเลย เนื่องจากว่า ปลูกพันธุ์เดียวนะครับ แล้วก็แยกจากตะเกียงไปไม่ได้ใช้วิธีปั่นตา มันก็เลยสี แล้วก็ดอกเหมือนกันหมดเลยครับ ทั้งสวนเลยครับ
คืนคงแล้วหรือจะไปไกลฝั่งสู่ยังทะเลลับ หรือจะวนจนดับอยู่กับริมไพร ได้แต่เพ้อละเมอหลง ฉันยังคงซื่อตรงหลงรักไป
ห้อยไว้ใต้ต้นไม้ ห้อยไว้ตามชายคาบ้าน เพราะนั้นที่บ้านก็มีสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่ก็เป็นต้นไม้นะครับ เพราะนั้นมันก็เลยงอกงามได้รับแสง เอื้องสายโอโนมานูเนี่ยต้องการแสงประมาณ 50% นะ 60% อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเจริญงอกงามดี ยิ่งแขวนไว้ใต้ต้นไม้เนี่ยความชุ่มชื้นมันก็จะดีมากเลยทีเดียวนะครับ ก็นี่กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สวยงาม นี่ขนาดยังไม่มีดอกนะครับ ก็สวยงามขนาดนี้ เวลามีดอกก็อย่างที่ในภาพที่เห็นล่ะครับ สายยาวใบเป็นมันเงาเนี่ยนะครับ แสดงว่าต้นมันสมบูรณ์สุขภาพต้นมันดีมากเลยทีเดียวนะครับ เวลาหน้าดอกมันก็จะให้ดอกที่สวยงามมาก
ขอคำแนะนำในการรดน้ำดูแลครับพี่ดา
ก็คือรดน้ำ2 วันรดที วันหนึ่งรดทีเราต้องดูกอมันด้วยค่ะ ว่ามันเปียกไหมถ้าไม่เปียกเราก็ไม่ต้องรดถ้ารดมากกอมันก็จะเน่า2 วันรดที วันหนึ่งรดที
โอเคพี่ดาถ้าเกิดมีคนสนใจเนี่ยอยากได้พันธุ์ไปบ้างพี่ดาช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อันนี้คือติดต่อหมวดรุ่งโดยตรงเลยค่ะ 0895051878 ค่ะ ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ ตัดหน่อแล้วหรือไม่ก็เดินทางมาด้วยตัวเอง จะเห็นว่าเรามีหน่อเยอะหรือหน่อน้อยอะไรเงี้ยเราจะได้ เห็นเลยว่ามันสวยขนาดไหน
บ้านโค้งดาราตรงข้ามกับเกษตรอะไรนะครับ
ค่ะ เกษตรทหารเรือบางพระค่ะ
ตรงข้ามเกษตรทหารเรือบางพระถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยให้ค้นไปใน Google ว่าเกษตรทหารเรือบางพระ
ถูกต้องค่ะ
ก็อยู่ตรงข้ามกันเลย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับพี่ดาครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อไปที่หมวดรุ่งตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ดามากนะครับ วันนี้หมวดรุ่งไม่อยู่พี่ดาก็ได้ให้ข้อมูลแทนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และขอให้เลี้ยงกล้วยไม้ประสบความสำเร็จ ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ
รักเอ่ยเลยลอยลง ไม่กลับคืนคงแล้วหรือจะไปไกลฝั่งสู่ยังทะเลลับ หรือจะวนจนดับอยู่กับริมไพร ได้แต่เพ้อละเมอลง ฉันยังคงซื่อตรงหลงรักไป ฝากชีวิตกับดวงใจ ใครตำหนิ ติอย่างไรมิปรารม จนสิ้นแผ่นดินและฟ้าจนกว่าความรักจะสม ฉันยังคงนิยมชื่นชมแต่เธอ